ชวนชมต้นที่สองที่จะขายสดในวันนี้สายพันธุ์ของเขาก็คือสายพันธุ์ Big F คงดำนะครับ ซึ่งก็มีรูปร่างลักษณะที่ อวบอ้วนเช่นเดียวกับต้นก่อนหน้านี้นะครับ โดยเฉพาะกิ่ง ก้านของเขาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่ามีกิ่งเป็นก้ามๆเลยนะครับ อันนี้คือกิ่งรอบนะครับ ซึ่งกิ่งรอบเองเนี่ยก็ มาโดยรอบนะฮะ ที่กิ่งรอบเนี่ยนะฮะ ก็มีกิ่งแขนงแตกออกมาเยอะมากนะครับ ในขณะที่กิ่งเมนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะโฟกัสจับได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมหาโฟกัสให้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะนี่คือกิ่งเมนนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งเมนก็สูงกว่าเพื่อนนะครับ อ่านี่นะฮะกิ่งเมน กิ่งเมนก็มีกิ่งแขนงแตกออกมาหลายชั้นเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของกิ่งยังไงก็มาครบอย่างแน่นอน ลำต้นของเขานี่ก็ค่อนข้างที่จะ คับ กระถาง หกนิ้วไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านใดที่ซื้อไปก็ต้องไปตัดแต่งรากแล้วก็เปลี่ยนกระถาง น่าจะต้องเป็นกระถางสิบนิ้วขึ้นไปนะครับสำหรับต้นนี้ อ่าเห็นไหมนะฮะดู ฟอร์มของเขาสิครับมาเต็มหมดแล้วนะครับ กิ่งก้านเยอะมากนะครับ แล้วกิ่งก็มีขนาดใหญ่มากๆอ่าเดี๋ยวผมให้ดู เท่าที่กล้องจะไปถึงนะครับ ความชัดไปถึงเห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะกิ่งเขาลองเทียบดูกับนิ้วผมนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับเล็บผมอาจจะยาวนะฮะ มีหลายๆท่านคอมเมนต์มาว่าโอ้เล็บยาวสกปรก ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไป ตอบท่านยังไงฮะไปไม่ถูกเหมือนกันก็ยอมรับว่าสกปรกแล้วครับเพราะว่าผมเองก็ทำงานอยู่กับ ดินกับต้นไม้ก็สกปรกเป็นธรรมดานะครับต้องต้องขออภัยนะฮะบางท่านอาจจะมอง ไปแบบนั้นนะครับแต่ก็ให้ให้เชื่อเถอะครับว่า ใจผมยังไงก็ ไม่สกปรก อย่างแน่นอนนะครับผมเป็นคนที่ เอ่อต้องอยู่กับ โลกนี้ด้วย ความซื่อสัตย์ด้วยความดีนะครับ ไม่อยากจะมีปัญหากับใคร ทั้งสิ้นนะครับอ่าเห็นไหมกิ่งก้านของเขา อ่าเห็นไหมฮะ อ่ามาดูที่รากเนี่ยนะครับดูสิครับรากของเขาเนี่ยนะครับแตกออกมาเยอะมากเลย อย่างนี้ก็แสดงว่าเขาสามารถที่จะกินอาหารแบบเก่งมากๆแล้วต้นก็จะอวบอ้วนนะครับ ท่านสามารถที่จะไปคัดรากได้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับว่าชอบรากแบบไหน เดี๋ยวในวันจัดส่งเนี่ยผมก็จะล้างดินออก ก็ส่งลำต้นให้ท่านไป ตัวนี้เราคิดที่ราคา สาม ร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง EMS นะครับท่านใดที่อยากจะได้ชวนชมต้นงามๆไปเลี้ยงไปปั้นต่อเนี่ยนะครับต้นนี้ส่งต่อให้ท่านได้อย่างไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สามารถที่จะทักในช่องแสดงความคิดเห็นข้างล่างของวิดีโอนี้ก็ได้หรือว่าจะโทรหาผมหรือว่าจะไลน์หาผมก็ได้นะครับแล้วผมก็จะรีบเตรียมไม้เพื่อส่งให้กับท่านต่อไป สำหรับชวนชมที่ขายสดในวันนี้ยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ เสร็จจากนี้ผมจะถ่ายทำ ต้นที่สาม แต่อย่างไรก็ตามนี่ที่สวนเนี่ยนะครับก็ยังมีอีกสามสายพันธุ์ มีอยู่หลายต้นพอสมควรนะครับถ้าหากท่านใดที่อยากจะได้พลาดจากต้นนี้ไปหรือพลาดจากต้นก่อนหน้านี้ ก็สามารถทักทายมาได้ผมสามารถที่จะจัดชวนชมให้ท่านได้จะเอาต้นเดียวหรือว่าจะเอาสามสายพันธุ์เลยก็แจ้งผมมาแล้วกันนะครับนอกจากนี้เองเราก็ยังขายมีดสำหรับตัดแต่งรากชวนชมคัดทดกิ่งชวนชมด้วยนะครับเป็นมีดที่ ทำด้วยมือนะครับเป็นสินค้าแฮนด์เมด ด้ามนี้ทำด้วยไม้มีความสวยงามทีเดียวครับเหลืออยู่สี่เล่มท่านใดที่อยากจะได้มีดสำหรับการตัดแต่งชวนชมก็ทักมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยว เทปต่อไปเราไปชมต้นที่สามกันนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไร